นี่สิมาเอาข้าวไปขายครับ ใช้หนี้ค่ารถไถรถเกี่ยวครับ ถ้าใช้รถเกี่ยวไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิมาเอาไปใช้ค่ารถไถนากันนะครับ รถพ่วงไปครับ รถพ่วงไป พ่วงเจ้าของนี่แหละครับ เอานี่ไปจะสีกิน นา เฮ็ดนา 15 ไร่ได้ 60 ถุง ถุงปุ ถุงเปาะนะครับ มันจำเป็นละ ฝนบ่เที่ยว คนเฮาเกิดมาก็โอกาสต่างกันนะครับ เห็นเขารวยของเขา รวยของเขาก็ได้ คนหนึ่งดำ คนหนึ่งขาว คนหนึ่งสูง คนหนึ่งต่ำครับ เอาไปสักห้าถุง เดี๋ยวถุงบาทเนาะ พัน ก็สิพอดีกับค่าไถนาที่เหลืออยู่เลยล่ะ ถุงเปาะ เฮ้ย เฮ้ย ลงไว้ สี สามถุงนี่ครับ ไปสีกินครับ เบิดแล้วก็ค่อยซื้อกินก็ได้ดอก ให้ไปขายแก้ปัญหาก่อนครับ คันใส่มันนั่น เขาเกี่ยวไปแล้ว เขาก็ต้องเอาเนื้อมันในมันนี่แหละครับ วาสนาบ่ได้หลายคือเขา ไปครับ นี่ก็ขายมาแล้วครับ ได้ 142 กิโล ได้กิโลละ 14 บาทครับ ได้เงิน 1,900 ก็ถืออยู่ครับ ผมไปขายร้านหนึ่งได้ 14 บาท 54 อยู่ แต่นี่มันฟ้าวครับ ก็เลยชุดเดียวกันนะครับ พอได้ค่าไถนาครับ หากินบ่หมานเนาะ ส่ำนี้แหละครับผม โอเคครับ เพียง มาครับ ช่วงนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะครับ มันแซ่บกว่านี้ตัว เตี๋ยวก็ได้ สั่งมาเป็นถุงนะครับ มาเอาเข้าจุ่ม มันก็ได้หลาย นี่ ซดเอา ก๋วยเตี๋ยวนะ เอา ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยครับ นะครับ บ่เคยเห็นกินก๋วยเตี๋ยว ขึ้นไปลาบปลา ก้อยปลาครับ ทุ่งนา ใบสั่งไป จะเฮ็ดเป็นคลิปทั่วไปนะครับ คลิปทำอาหาร อยู่บรรยากาศแบบคนทุ่งนะครับ เมื่อเช้านี้เพิ่นโทรมาบอกว่าขัวหนู ผมบ่ได้ออกไป ผมย้ายไปขายข้าว เดี๋ยวสิพาไป อาศัยเพิ่นเกินไปนะครับ อยู่เดียวๆ พอไปก่อน ค่อยได้หลาย เขาจุ่มเนี่ย ไปกินอยู่ร้านน่ะ บ่กล้าจุ่ม อายเขา เดี๋ยวของดังไว้เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> นะ ชีวิตประจำวันนะครับ ไปส่งเมทา มันขึ้นเป็นไปขุดปูนะครับ ปูยามคืนน่ะ ยังมื้อสิพาไปเบิ่งอยู่ มันก็แซ่บปานนี้ตั๊ว ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ติ ก๋วยเตี๋ยวเอาเข้ามาลุ่มนะครับ ไปสั่ง ไปกินสองถ้วยข้าวเดียวครับผม มื้อหลังจะกินสองถ้วย พอดีครับ ข้าวเหนียวก็ต้องเสียนนั่นละ ไอ้ข้าวนี่ก็ได้ ไปเรื่อยครับ ขอบคุณครับ